านช่องทาง YouTube ช่อง YouTube โตโยต้าป้ายแดงโปรแรง by เซลล์พจน์นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ รถรุ่น Fortuner Legender นะครับ ราคา 1,663,000 บาท สีขาวมุกนะฮะ ในรุ่น 2.4V แปลงโฉมนะครับ เป็นรุ่น GR Sport พร้อมชุดแต่ง Vazooma พร้อมกับของแถมอื่นๆ อีกหลายรายการนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า วันนี้รถจะหล่อแบบไหนแล้วก็แต่งแล้วมันหล่อแบบไหนและลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับ Fortuner Legender 2.4V ราคา 1,663,000 แต่งหล่อแบบนี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยแต่งอะไรไปบ้างเริ่มต้นนะครับ จากนี่เลยนะครับโลโก้ Fortuner ด้านหน้าตรงฝากระโปรงนะครับ ในส่วนรุ่นเดิมๆเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับโลโก้แก้วอยู่แล้วนะฮะพร้อมกล้อง 360 องศาเนี่ยเป็นแพ็กเกจเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีเพื่อขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ พาชมรถแล้วก็บอกเทคโนโลยีแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่แถมให้ไปด้วยนะฮะสิ่งที่แถมให้ลูกค้าสำหรับโปรนี้นะฮะกับลูกค้าท่านนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Vazooma นะครับรอบคัน สังเกตดีๆนะครับ ด้านหน้านี่ก็คือ เป็นดีไซน์ของชุดแต่ง Vazooma อัปเกรด GR จะเป็นในส่วนของครอบไฟตัดหมอกครับผม ครอบไฟตัดหมอกสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบสีขาวหรือสีดำนะครับ ลูกค้าเพิ่มความดุดันก็เลือกเป็นสีดำครับผมพร้อมโลโก้ GR ฝั่งด้านนี้นะฮะ ไฟหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงหล่ออยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับ เดิมๆล้อของ Legender จะเป็นล้อ 20 นะครับ ปัดเงา แต่ลูกค้าแต่งความชื่นชอบตามสไตล์ของลูกค้านะครับ อยากได้แบบดุดัน พร้อมชุดแต่ง Vazooma ก็อัปเกรดเป็นล้อขนาด 20 นะครับ พร้อมยาง All Terrain Dicenti นะครับ ตัวหนังสือสีขาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นซีรีส์ยางนะครับ 26550 R20 นะครับ พร้อมคาลิเปอร์ด้านในสีแดงนะครับ รุ่นนี้ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับผม พร้อมลายสติกเกอร์เอกลักษณ์ชุดแต่ง Vazooma XT นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งแต่กันชนด้านหน้าตรงถึงด้านข้างนี้เลยนะครับทำให้ดูภาพลักษณ์โดดเด่นยิ่งขึ้น รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา พร้อมเทคโนโลยีของตัวมองมุมอับสายตาและก็เรดาร์ถอยหลังนะครับ BSM และก็ RCTA นั่นเอง ของแถมในส่วนของของแถมชิ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกันสาดด้านข้างนะครับ ฟิล์มไฮคูเซรามิกเรารับประกันให้ถึง 7 ปีนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับก็ทักมาเดินได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดส่วนไหนในรุ่น Legender นะครับ เราขายทั้ง Legender Leader หรือว่า GR นะครับ ขายทุกรุ่นนะครับ ขับ 2 ขับ 4 นะฮะ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับรุ่น Legender เนี่ยเบาะรุ่นนี้ก็จะเป็น two-tone นะครับเทาดำตัดแดงไวน์นั่นเองนะครับ ก็ให้ดูหล่อมีมิติดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ นี่มีก็ว่าให้คำนึงถึงความสะดวกสบายทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับขนาด 8.5 นิ้วนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สิ่งที่แถมเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับทำให้เราเนี่ยขึ้นลง ง่ายสะดวกสบายแล้วก็รถเนี่ยมันดูหรูหราดูแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม รถผลิตปี 2024 นะครับ ซื้อปลายปีสามารถลากจดเป็นปีหน้าได้นะครับ 2025 ตรงนี้ก็มีการแถมให้เพิ่มเติมพ่นสีนะครับ มือจับสีดำนะครับ แบบว่าให้ดู matching กับล้อนะครับ ให้ดูดุดัน แล้วก็ครอบบันไดด้านข้างนะครับ เป็นชุดแต่งในส่วนของ Vazooma XT ดูห้องโดยสารภายในตอนหลังกันครับผม กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ตอนขึ้นลงเนี่ย ถ้าเกิดเรามีคนสูงอายุเราก็สามารถ เขาเรียกว่ามันมีราวจับอยู่นะฮะตรงนี้สามารถดึงราวจับขึ้นลงสะดวกสบายได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เบาะปรับแบบ one touch นะครับ one touch หมายถึงว่ากดครั้งเดียวเบาะก็เด้งให้เลยนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราจะขึ้นลงห้องโดยสารเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถ ขึ้นไปตอนแถว 3 ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ Fortuner เป็นรถ SUV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับผมข้างหน้า 2 คนตรงกลาง 3 คนด้านหลังอีก 2 คนนะครับ ก็เป็น 7 ที่นั่งนะฮะสามารถปรับเอนได้แล้วก็ ตรงกลางนะครับ ก็จะมีเบาะพนักแขน วางแก้วน้ำได้นะครับ ตรงกลางนะฮะตรงนี้ โอเค ล้อสวยโดดเด่นมากเลยครับ มาดูด้านหลังครับผมมีการอัปเกรดอะไรไปบ้างแถมให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นในส่วนของ เริ่มจากด้านบนนะครับสปอยเลอร์นะครับมีการติดตั้งของสปอยเลอร์สไตล์ Vazooma XT นะครับของเดิมก็มีอยู่แล้วจากโรงงาน ติดตั้งเพิ่มเติมตัวชั้นที่ 2 เป็น Vazooma XT นะฮะ สีดำเงานะฮะนอกจากเลนส์แล้วเนี่ยมีการอัปเกรดโลโก้แก้วด้านหลังครับโลโก้เดิมจะเป็นแบบโครเมียม ตรงนี้ก็คืออัปเกรดให้เหมือนตัว GR เลยเป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นโลโก้แก้วนะครับขอโทษทีอันนี้เป็นโลโก้แก้ว พร้อม ไฟท้ายนะครับ ตรงนี้ จะมีคิ้วท้ายเนี่ยอัปเกรดใหม่เปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวตอนถอยเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นความสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จัดให้กับฟรีลูกค้านะครับ มีการเพิ่มเติมอันนี้ฟรีให้นะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED sequential นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟมันก็จะกระพริบเป็นไฟวิ่งนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นเดิมของ Legender อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็คือลูกค้าไม่ได้ให้เอาออกนะครับ แต่ลูกค้าบางคนจะสั่งเอาออกก็ได้นะครับ รุ่น Legender เราจัดให้ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของโลโก้ของ GR ตรงฝาท้ายนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของชุดกันรอยนะครับ ตรงนี้กันรอยขีดข่วน เวลาเราเก็บของพื้นที่ด้านหลังวางสัมภาระนะครับ ก็จะแถมให้เช่นเดียวกันในส่วนของสครับชุด scuff plate ฝาท้ายนะครับ เป็น GR Sport ตัวหนังสือสีแดง Fortuner สีขาวนะครับ ตัดกัน กับตัวรถนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง Vazooma ด้านหลังครับ ชุดสเกิร์ตด้านหลังครับผม แถบสีแดงตัดกับตัวดำนะครับทำให้รถดูมีมิติหล่อยิ่งขึ้น รุ่นนี้นะครับจากโรงงานก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู มาชมรอบรถไปพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จัดฟรีให้นะครับถาดรองพลาสติกนะครับ ก็ช่วยกันรอยหรือว่าเรา วางของเปียกชื้นได้ เก็บรองเท้าได้นะครับ ตรงนี้ก็ ฟรีให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะฮะ ใช้งานง่ายปลายนิ้วสัมผัสครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ kick sensor ก็ได้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวมาชมรอบคันกันเลยครับ ด้านนี้ด้วยครับผม มาเดินดูรอบๆกันเลยครับ ถูกใจกันไหมครับผมแนวแต่งแบบนี้ ดู สปอร์ตเท่ดุดันนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าสนใจโปรนะครับ ก็ทักถามเซลล์พจน์เข้ามานะครับ หรือว่าเซลล์ต้องก็ได้ รุ่น Legender นะครับ ราคา 2.4V Legender ราคาสีขาวมุกสีแดงนะครับ ราคา 1,663,000 บาทนะครับ แต่งหล่อแบบนี้ฟรีแพ็กเกจแบบนี้นะครับ จัดให้ไปเลยไม่มีบวกเพิ่มนะครับ หรือลูกค้าสนใจดอกเบี้ย 0%นะครับ รุ่นนี้สามารถดาวน์ 25%ผ่อนนาน 48 งวดนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย 0%นะครับ พร้อมอุปกรณ์ของแถมอื่น ๆ เช่นเดียวกัน สนใจนะครับ โทรเข้ามาหรือ add ไลน์ ID นะครับ เบอร์ของเซลล์พจน์ 0635499829 นะครับ หรือเบอร์ติดต่อของเซลล์ต้องนะครับ 0965355358 นะครับ เพราะว่าช่อง YouTube เนี่ยทำด้วยกันกับเซลล์ต้อง 2 คนนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับ ติดขัดส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือเรื่องการจัดเตรียมเอกสารนะครับ เราบริการให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้นะครับ โดยเฉพาะเป็นลูกค้าเก่านะครับ แบรนด์ใดก็ได้หรือเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านี่ยิ่งสบายเลยครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว มาพบกันว่าเซลล์พจน์จะนำชมรถตัวไหนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ